สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโพได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากมาตอนมาแบ่งปันในเพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ มีมาให้เบิ่งสามแบบสามแอด คนไทยบ้านคนคอหวย และก็ลือลั่นสนั่นเมืองค่ะ เจ้าแรกแหกมานค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดคนคอหวยชุดสามตัวสามตัวบนค่ะ ลงไปให้แล้วสองคลิปอ่าเป็นของล่างแล้วก็สองตัวล่างสองตัวบนเนาะค่ะ อันนี้เป็นชุดสามตัวบนมันให้แปดสี่เก้าศูนย์สี่เก้าสองสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะสองสองเก้าหนึ่งสองเก้าศูนย์สองเก้าแล้วก็แปดสองเก้าแล้วก็สองสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาไปไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้ใดบ่มักผู้ใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เขามาเบิ่งเขามา กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆที่มีให้ยายวันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้เป็นของคนไทยบ้านค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนี่ก็เข้าสองเจ็ดเนาะค่ะงวดนี้ให้ห้าหกสามหกสามห้าสามห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็เก้าหกค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบังเอิญมีมีมาอีกค่ะพี่น้องค่ะมันอาจจะมีหลายใบเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่ก็มีหลายใบค่ะพี่น้องค่ะ อันไหนจริงอันไหนปลอมก็ซอยกันเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดฮู้ว่าปลอมฮู้ว่าจริงก็เม่นบอกกันได้เด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นใบแรกของงวดนี้เนาะค่ะถ้ามีอีกก็สิเอามาลงให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอาไว้พิจารณาเปรียบเทียบกันเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นของแอดลือลั่นสนั่นเมืองค่ะชุดสามตัวสี่หกหกหกแล้วก็แปดหกชุดหกตัวสำหรับแอดลือลั่นสนั่นเมืองนี่เข้าชุดหกตัวมาสองงวดซ้อนเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อชุดสามตัวล่างนี่หลุดจ้ะงวดนี้ก็บากันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะตามต่อเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะขอขอบพระคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาเยี่ยมชมที่เข้ามาให้กำลังใจขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า